โจทย์ปัญหาการคูณทศนิยมตอนที่ 1สวัสดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการคูณทศนิยมตอนที่ 1 ครับ วันนี้พี่จะพาน้องๆไปเรียนรู้เรื่องโจทย์ปัญหาการคูณทศนิยมกับพิมพ์และโจ๊กครับ อยากทราบกันแล้วใช่ไหมล่ะครับว่าเนื้อหาของวันนี้มีอะไรบ้าง ถ้าอย่างนั้นเราไปพบกับพิมพ์และโจ๊กกันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พิมพ์กับโจ๊กกำลังรอเพื่อนๆอยู่พอดีเลยค่ะ เพื่อนๆ พร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ
โจ๊กคิดว่าเพื่อนๆน่าจะพร้อมกันแล้วนะครับพิมพ์ แต่เพื่อความแน่ใจว่าเพื่อนๆยังไม่ลืมวิธีคูณทศนิยม เรามาทบทวนเนื้อหาเรื่องการคูณทศนิยมกันสักครู่แล้วกันนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆยังจำกันได้ใช่ไหมครับว่าการหาผลคูณของทศนิยมนั้นมีอยู่ด้วยกัน3วิธี คือ 1. ใช้การบวกทศนิยมซ้ำๆกัน 2. ใช้ความสัมพันธ์ของทศนิยมและเศษส่วน และ 3. ใช้วิธีลัดโดยการคูณในแนวตั้งแล้วใส่จุดทศนิยมที่ผลคูณเท่ากับผลบวกของตำแหน่งของทศนิยมที่นำมาคูณกัน ซึ่งเราสามารถเลือกวิธีใดๆมาใช้ก็ได้ครับแต่ข้อสำคัญก็คือวิธีที่เราเลือกมาใช้ในการหาคำตอบของการคูณทศนิยมควรเป็นวิธีที่สะดวกที่สุดในการหาผลคูณของโจทย์แต่ละข้อครับ
และสำหรับเรื่องการแก้โจทย์ปัญหานั้น เรามีวิธีแก้โจทย์ปัญหาอยู่ 4 วิธีด้วยกันค่ะ ได้แก่ 1. ขั้นทำความเข้าใจโจทย์ หรือวิเคราะห์โจทย์ 2. ขั้นวางแผนแก้ปัญหา ซึ่งมีอยู่หลายวิธี แต่ในที่นี้เราจะใช้วิธีวาดรูปบาร์โมเดล 3. ขั้นแก้ปัญหา โดยแสดงวิธีทำ และ 4. ขั้นตรวจคำตอบค่ะ
เอาล่ะครับตอนนี้เพื่อนๆคงจำวิธีหาผลคูณของทศนิยมและวิธีแก้โจทย์ปัญหากันได้แล้ว โจ๊กว่าเรามาเข้าสู่เนื้อหาเรื่องโจทย์ปัญหาการคูณทศนิยมกันเลยครับ
เพื่อนๆทราบไหมคะ ว่าเราสามารถนำวิธีการแก้โจทย์ปัญหา 4 ขั้นตอนที่เราได้ทบทวนกันไปก่อนหน้านี้ มาใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาการคูณทศนิยมได้ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เรามาดูตัวอย่างแรกกันเลยค่ะ พ่อขายขวดพลาสติก 7 กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ 8 บาท 25 สตางค์พ่อจะได้เงินกี่บาท เรามาแก้โจทย์ปัญหาข้อนี้ทีละขั้นตอนเลยนะคะ ขั้นที่ 1 ทำความเข้าใจโจทย์ หรือวิเคราะห์โจทย์ ซึ่งจากโจทย์ข้อนี้ สิ่งที่โจทย์กำหนดคือ พ่อขายขวดพลาสติก 7 กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ 8.25 บาท สิ่งที่โจทย์ถามคือ พ่อจะได้เงินกี่บาท ขั้นที่ 2 วางแผนแก้ปัญหา ซึ่งมีหลายวิธี ในที่นี้จะใช้วิธีวาดรูปบาร์โมเดลค่ะ ซึ่งจากโจทย์สามารถวาดรูปบาร์โมเดลได้อย่างนี้ค่ะ ต่อไปก็เป็นขั้นที่ 3 แก้ปัญหา จากรูปบาร์โมเดลแสดงวิธีทำได้คือ พ่อขายขวดพลาสติก 7 กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ 8.25 บาท หาจำนวนเงินที่พ่อจะได้จากการขายขวดพลาสติกได้โดยนำปริมาณพลาสติกที่พ่อมีคือ 7 กิโลกรัม มาคูณกับราคาขายต่อกิโลกรัม คือ 8.25 บาท ซึ่งได้ผลคูณเท่ากับ 57.75 บาท ดังนั้นพ่อจะได้เงิน 57.75 บาท ค่ะและขั้นสุดท้ายตรวจคำตอบ พ่อขายขวดพลาสติก 7 กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ 8.25 บาท ตรวจคำตอบโดยการนำ 8.25 มาบวกกันให้ได้จำนวนครั้งเท่ากับตัวคูณ คือ 7 จะได้ 8.25 บวกกัน 7 จำนวน เท่ากับ 57.75 ซึ่งเท่ากับจำนวนเงินที่พ่อจะได้ ดังนั้นพ่อจะได้เงิน 57.75 บาท เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะเพื่อนๆ เรามาดูตัวอย่างต่อไปจากโจ๊กกันเลยนะคะ
แม่ซื้อส้ม 5 กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ 21 บาท 50 สตางค์ แม่ต้องจ่ายเงินกี่บาท สิ่งที่โจทย์กำหนดคือ แม่ซื้อส้ม 5 กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ 21 บาท 50 สตางค์ สิ่งที่โจทย์ถามคือ แม่ต้องจ่ายเงินกี่บาท จากโจทย์เขียนรูปบาร์โมเดลได้ดังนี้ครับ จากรูปบาร์โมเดลแสดงวิธีทำได้คือ แม่ซื้อส้ม 5 กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ 21 บาท 50 สตางค์ หาจำนวนเงินที่แม่ต้องจ่ายได้ โดยนำปริมาณส้มที่แม่ซื้อคือ 5 กิโลกรัม มาคูณกับราคาส้มต่อกิโลกรัมคือ 21 บาท 50 สตางค์ ซึ่งได้ผลคูณเท่ากับ 107 บาท 50 สตางค์ ดังนั้นแม่ต้องจ่ายเงิน 107 บาท 50 สตางค์ครับ
ต่อไปก็ตรวจคำตอบครับแม่ซื้อส้ม 5 กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ 21 บาท 50 สตางค์ ตรวจคำตอบโดยการนำ 21 บาท 50 สตางค์มาบวกกันให้ได้จำนวนครั้งเท่ากับตัวคูณคือ 5 จะได้ 21 บาท 50 สตางค์บวกกัน 5 จำนวนเท่ากับ
107 บาท 50 สตางค์
ซึ่งเท่ากับจำนวนเงินที่แม่ต้องจ่าย ดังนั้นแม่จะต้องจ่ายเงิน
107 บาท 50 สตางค์
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ เพื่อนๆลองดูตัวอย่างการแก้โจทย์ปัญหาการคูณทศนิยมกันอีกสักข้อนะครับ น้ำดื่มราคาลิตรละ6 บาท 50 สตางค์ ถ้ากิ่งซื้อ 25 ลิตร กิ่งต้องจ่ายเงินกี่บาท
สิ่งที่โจทย์กำหนดคือน้ำดื่มราคาลิตรละ6 บาท 50 สตางค์ถ้ากิ่งซื้อ 25 ลิตร สิ่งที่โจทย์ถามคือกิ่งต้องจ่ายเงินกี่บาท จากโจทย์เขียนรูปบาร์โมเดลได้ดังนี้นะครับ จากรูปบาร์โมเดลแสดงวิธีทำได้คือ น้ำดื่มราคาลิตรละ6 บาท 50 สตางค์ถ้ากิ่งซื้อ 25 ลิตร หาจำนวนเงินที่กิ่งต้องจ่ายได้โดยนำปริมาณน้ำที่กิ่งจะซื้อคือ 25 ลิตรมาคูณกับปริมาณราคาน้ำดื่มต่อลิตร คือ 6 บาท 50 สตางค์ซึ่งได้ผลคูณเท่ากับ 162.50 ดังนั้นกิ่งต้องจ่ายเงิน 162 บาท 50 สตางค์ครับ ตรวจคำตอบน้ำดื่มราคาลิตรละ6 บาท 50 สตางค์ถ้ากิ่งซื้อ 25 ลิตร ตรวจคำตอบโดยการคูณในรูปกระจาย นำ 25 คูณ 6 ได้ 150 และนำ 25 คูณ 0.5 ได้ 12.5 นำผลคูณที่ได้มาบวกกันจะได้เป็น 150 บวก 12.5 เท่ากับ 162.50 ซึ่งตรงกับจำนวนเงินที่กิ่งต้องจ่ายดังนั้นกิ่งต้องจ่ายเงิน 162 บาท 50 สตางค์เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ นี่ก็ใกล้จะถึงเวลาของกิจกรรมฉายเดี่ยวแล้วถ้าอย่างนั้นเราไปฟังสรุปจากพิมพ์กันนะครับ
การแก้โจทย์ปัญหาการคูณทศนิยมมีอยู่ทั้งหมด 4 ขั้นตอนนะคะเพื่อนๆ ได้แก่ 1. ขั้นทำความเข้าใจโจทย์หรือวิเคราะห์โจทย์ 2. ขั้นวางแผนแก้ปัญหา ซึ่งมีอยู่หลายวิธีด้วยกันค่ะ แต่ในที่นี้เราจะใช้วิธีเขียนรูปบาร์โมเดลค่ะ 3. ขั้นแก้ปัญหา แสดงวิธีทำ และ 4. ขั้นตรวจคำตอบค่ะ คราวหน้ามาติดตามเรื่องโจทย์การคูณทศนิยมตอนที่ 2 กันนะคะ วันนี้เราสองคนต้องรีบกลับไปทบทวนบทเรียนแล้วล่ะค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ